เริ่มต้นวันนี้เนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูคลิปที่ถูกเผยแพร่ผ่านโลกออนไลน์ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะครับ โดยเพจดังมีการโพสต์ภาพเหตุการณ์เอาไว้ อย่างเช่นเหตุการณ์แรกเนี่ยนะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีครับเป็นภาพวงจรปิดรถยนต์กระบะมักง่าย แล้วก็ขับย้อนศรมา ปรากฏว่าสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุนะครับทำให้เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วย ส่วนอีกหนึ่งคลิปเกิดขึ้นใจกลางกรุงเทพมหานครครับคนขับแท็กซี่หัวร้อนคว้ามีดขู่ไล่ฟันกลางถนน หลังจากที่เจ้าตัวไม่พอใจเพราะว่าถูกบีบแตรใส่ครับ จากภาพจะเห็นว่าคนขับรถแท็กซี่สีส้มที่ขับมาจอดปาดหน้าเจ้าของคลิป ได้ถือมีดยาวเดินลงมาจากรถนะครับ ซึ่งคลิปดังกล่าวนั้นเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ได้นำมาแชร์เอาไว้ครับคุณผู้ชมครับ พร้อมกับข้อความระบุว่าขับแท็กซี่แต่พกมีด ขับรถโดยสารพกมีดด้วย ฝากตามตัวด้วย เขตพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลดุสิตพร้อมตั้งคำถามไปถึงขนส่งถึงมาตรการดำเนินการ โดยในโพสต์นี้ยังเล่าด้วยนะครับว่าเจ้าของคลิปนั้นขับรถออกมาจากไฟแดงครับ แล้วจู่ๆแท็กซี่สีส้มคันนี้ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะครับจะเลี้ยวกลับรถโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวทำให้รถเจ้าของคลิปเกือบชนท้าย ก็เลยบีบแตรให้สัญญาณไปครับ แล้วจู่ๆคนขับแท็กซี่คันดังกล่าวก็ขับตามมา เจ้าของคลิปครับก็เลยชะลอรถเข้าซ้ายมือ ก็เลยทำให้แท็กซี่ขับมาปาดหน้าแล้วจอดข้างหน้า ถือมีดลงมาขู่ไล่ฟันอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ซึ่งขณะที่เกิดเหตุก็มีคนขับรถที่ผ่านไปผ่านมาตะโกนห้ามกัน เมื่อคนขับแท็กซี่เดินมาเนี่ยนะครับ แล้วเห็นว่ามีการถ่ายภาพถ่ายคลิปเอาไว้ก็รีบขึ้นรถ แล้วก็ขับรถหลบหนีไป